ช่วงนี้เนี่ยมาดูเหตุการณ์ที่น่าตกอกตกใจภายในร้านขายของนะคะเลขานายกเมืองนครนายกเนี่ยเขาเปิดร้านชำอยู่ปรากฏว่าหนุ่มคนนึงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่พูดไม่จาแล้วเอามีดบุกมาแทงเลยโชคดีที่หนีได้ทันและสาเหตุก็มาจากการที่ชายคนนี้เขาหลอนกัญชาค่ะ
อืม ครับ
โอ้โห กลางวันแสกๆแล้วคนก็พลุกพล่านด้วยเนี่ยนะคะเลขานายกนครนายกคือผู้ชายเสื้อแดงส่งน้ำแข็งให้ลูกค้าที่มาซื้อแต่ดูคนก่อเหตุ เนี่ยคือเอามีดออกมาแล้วแบบง้างแล้วค่ะจะแทง
ครับ
ในขณะที่ผู้เสียหายเลขานายกเนี่ยก็ผลักตัวคนร้ายออกนี่อีกมุมหนึ่งจะเห็นชัด
อาๆ
ดีนะเนี่ยผลักออกแล้วเขาก็วิ่งหนีหลบคมมีดได้ทันค่ะโอ้โหเหตุการณ์น่าตกใจมากที่ร้านชำสี่แยกจุฬาทิพย์ตัวเมืองนครนายกนะคะ ดีที่ยั้งมือไว้ได้แล้วทางด้านของคนร้ายเองอ่ะพอเห็นว่าทางด้านเลขานายกอ่ะวิ่งหนีไปเจ้าตัวก็พยายามที่จะขี่มอเตอร์ไซค์หนีนะโดยโยนทิ้งมีดเอาไว้ตรงนั้นแต่สุดท้ายหนีไม่รอดเพราะชาวบ้านช่วยกันตะครุบตัวเอาไว้ได้ค่ะ แล้วนอกจากตะครุบแล้วจะบอกว่าเขาถูกทำร้ายด้วยจนสุดท้ายก็ต้องนำตัวคนร้ายส่งโรงพยาบาลรักษาตัว ความแสบยังไม่หมดเพราะอยู่โรงพยาบาลคนร้ายรายนี้ก็หลบหนีออกจากโรงพยาบาลซะอีก
ครับ
คุณผู้ชมคะทางด้านของคนร้ายเนี่ยทราบชื่อคือนายวิริเยนะคะจู่ๆก็มาก่อเหตุพยายามลงมือแทงเลขานายกเมืองนครนายกก็คือคุณอัครราชบุญชูโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ผู้เสียหายค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้นะ คนก่อเหตุเนี่ยเคยมานั่งกินเบียร์ที่หน้าร้านจนเมานะคะแล้วก็ด่ารถที่เขาขับผ่านไปผ่านมาณวันนั้นเนี่ยเมียของเลขานายกก็ออกมาเตือน ถูกคนนี้เขาด่ากลับไปอีก และมากกว่านั้นคือวันนั้นไม่ยอมจ่ายค่าเบียร์จนกระทั่งมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันเกือบจะชกต่อยกันนะคะเป็นไปได้ไหมล่ะอาจจะไม่พอใจตั้งแต่วันนั้นแล้วมาก่อเหตุ
เป็นฟุตเลยอ๋อเขามาถึงก็
โดยตอนนี้ผู้เสียหายบอกว่าอยากให้ตำรวจตามจับกุมตัวให้ได้เพราะหนีออกจากโรงพยาบาลไปแล้วไม่รู้ว่าจะไปทำร้ายใครอีกหรือไม่ค่ะ
ลงปุ๊บก็จ้วงเลยใช่ครับพอเขาแทงพี่เสร็จแล้ว พี่ หนียังไงหรือยังไงพี่ อ๋อ
เนี่ยมีลูกค้ามาซื้อของอยู่เราก็หันหลังอยู่แล้วก็หันไปเจอมันพอดีเราก็เฉยๆแต่เหล่มอง เนี่ยมันฟักมีดออกมาทิ่มเลยทีแรกอยู่ครับตอนนี้หนีไปแล้ว
ตอนนี้หนีออกจากโรงพยาบาล
ครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาหนีไปได้ยังไง
แต่ทาง
มีคนรายงานมาบอกว่าหนีไปทั้งชุดเลยสายน้ำเกลือ
แหมแล้วจะบอกว่าคนร้ายรายนี้ค่ะก่อนที่เขาจะมาก่อเหตุแทงผู้เสียหายที่เป็นเลขานายกเมืองนครนายกเนี่ยนะ เขาเนี่ยเพิ่งไปทำร้ายเมียเก่าตัวเองมาค่ะคือเมียเนี่ยขอเลิกราไปกันกว่า1ปี คนร้ายพยายามไปง้อแต่เมียก็ปฏิเสธทำให้เจ้าตัวไม่พอใจเข้าไปตบไปกระชากหัวจนหน้าหงายเลย
ครับ
แล้วก็หนีมาก่อเหตุกับเลขานายกเนี่ยแหละค่ะคดีนี้คือเมียเก่าก็เอาเรื่องไปแจ้งความเอาผิดเขาเหมือนกัน
อืม
ล่าสุดค่ะตำรวจสามารถตามจับกุมตัวนายวิริเยได้แล้วนะคะหลังจากหนีออกจากโรงพยาบาล นี่พามาที่โรงพักเจ้าตัวอ้างว่าเขาเนี่ยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่ไปง้อเมียแล้วถูกปฏิเสธเลยเสียใจมากประกอบกับตอนก่อเหตุดื่มเหล้าแล้วก็เสพกัญชาอย่างหนักเลยเกิดภาพหลอน
อืม นี่ไงเหล้ากับกัญชาเนี่ยแหละเป็นเหตุ
นี่ละนี่ค่ะของกลางเห็นไหมคะก็คืออาวุธมีดพอหลอนปั๊บก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปร้านชำของเลขานายกและก่อเหตุนะคะเท่ากับรับสารภาพเนาะตำรวจเองเนี่ยก็กำลังพิจารณาข้อกล่าวหาสอบปากคำให้แล้วเสร็จโดยจากประวัติแล้วก็ไม่เบาเหมือนกันค่ะนายวิริเยคนนี้พบว่าเคยมีคดีพยายามฆ่ากับคดียาเสพติดมาแล้วด้วยนะคะ
เออ ครับ อืม